ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะฮะนายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรเหมือนเดิมนะฮะเพื่อนๆก็เนี่ยเพื่อนๆเห็นข้างหลังผมไหม ผมอยู่ร้านพี่เนยเหมือนเดิมนะฮะน้องๆเดี๋ยวผมจะไปดูว่าวันนี้ที่ร้านพี่เนยมีอะไรเพราะปกติผมก็จะมาซื้อยาซื้ออาหารที่ร้านพี่เนยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าวันนี้มีอะไร ครับร้านพี่เนยหาไม่ยากนะครับเพื่อนก็อยู่ที่เนี่ยดูลง jjmall ประตูสี่ก็ตรงข้ามก็จะเห็นร้านพี่เนยเลยเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะฮะนี่เพื่อนๆนี่เบอร์ตามนี้เลย ก็เนี่ย ผมก็เป็นลูกค้าพี่เนยอยู่นะฮะก็มาที่ร้านพี่เนยตอนนี้ผมบอกไว้ก่อนให้เพื่อนๆดูก่อน ที่ร้านพี่เนยเนี่ยตอนนี้จะไม่มีนกนะฮะแก จะยังเอ่อไม่เอานกเข้ามาฮะหน้าฝนแต่สัญญาว่าหลังฝนเนี่ยเดี๋ยวจะมีนกเข้ามาเยอะเลยนะฮะเพื่อนๆเนี่ย คือเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับ เอ่อเพื่อนๆมือใหม่เวลาเจอฝนเจออะไรเนี่ย หน้าฝนเนี่ยนกอ่ะจะไวต่อสภาพหน้าฝนนะฮะ ก็พี่เนยก็เดี๋ยว เจอกันหลังฝนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตราคานกเหมือนเดิมนะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวผมให้ดูคือร้านของแกเนี่ยมีอาหารแบ่งขายเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเนี่ยเพื่อนๆผมให้ดูเดี๋ยวผมจะเจาะทีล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 ะโซนเลยฮะเนี่ยพวกโซนอาหารเนี่ยอาหารเป็นถุงอย่างนี้ก็มี นะฮะ ผมอ่ะจะมารีวิวว่าเพื่อนๆมาได้นะฮะที่ร้านเนยต่อ จะมาซื้ออุปกรณ์เนี่ยอย่างอุปกรณ์พวกนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยให้ดูเลยเนี่ยมีของ เล่นของนกเยอะแยะมากมายที่ร้านแกนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ผมผมให้ดูภาพรวมก่อนนะฮะ นี่ นะฮะเนี่ยเพื่อนๆมาง่ายอยู่ตรงประตูสี่เนี่ยเพื่อนๆลง jjmall จอดรถที่ตึก jjmall แล้วก็ลงมาทางประตูสี่เนี่ยจะเจอร้านแกเลยนะฮะเอาเป็นว่าเนี่ยเพื่อนๆที่เลี้ยงนกตัวสองตัวเนี่ย มาที่ร้านแกเนี่ยมี มากมายเลยครับเนี่ยมีเม็ดทานตะวันเล็ก มีเนี่ยมีถั่วลิสงมีลูกอัลมอนด์เอาอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเม็ดทานตะวันรวมเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นสำหรับนก sun conure ขึ้นไปครับเนี่ยถุงอย่างเงี้ย ถุงอย่างละครึ่งโลเนี่ยแปดสิบบาทเองครับเพื่อนเพื่อนไม่ต้องไปซื้อแบบถุงใหญ่ๆบางทีซื้อมาแล้วก็มันบางทีเจอหนูเจอมดเนี่ยแบบเนี้ยมาเพราะร้านแกเปิดทุกวันนะฮะเนี่ยอย่างนี้ก็อาหารไข่ก็เนื้อสำคัญสำหรับนก วัยวัยแทะหรือไม่ก็นกที่กำลัง จะทำลูกฮะเนี่ย เหมาะเลยอาหารไข่นะฮะเพื่อนๆ เนี่ยอย่างนี้ก็เป็น เม็ดสีเม็ดสีอย่างนี้ก็นกก็ชอบนะฮะเพื่อนๆเพื่อนๆใช้เม็ดสีแบบเนี้ย อ่าเป็นการฝึกนกเป็นการให้รางวัลนกเนี่ยอย่าง sun conure ที่ผมเลี้ยงเนี่ยเวลาผมเล่นกับเขาเนี่ยผมก็จะทำอ่าทำเล่นเขาเล่นกับเขาแล้วก็ให้เขา เหมือนกับสัมพันธ์กับเราอะเวลาเขาทำตามคำสั่งเราเนี่ยผมก็จะให้เม็ดสีแบบเนี้ย เนี่ย ร้อยสี่สิบบาทเองครับเพื่อนๆ แล้วอย่างเนี้ย เนี่ยอาหารไข่มีหลากหลายยี่ห้อเลยฮะนี่เพื่อนๆเนี่ยอาหารไข่สำคัญนะเพื่อนๆผมบอกไว้ก่อนเลย เนี่ยที่ร้านแกมีเลยมีแม้กระทั่งอาหารชูก้านะฮะเพื่อนๆเนี่ยใครเลี้ยงชูก้า อาหารหมดชูก้าเนี่ย เนี่ยอาหารเป็นถุงแบบนี้เป็นของชอบชูก้าเลยหรือไม่ก็เนี่ยเม็ดเอ่ออะไรเยลลี่ สำหรับอ่าชูก้าสำหรับพวกกระรอกกระต่ายเนี่ยฮะเนี่ย หรือไม่เนี่ย อาหารเนี่ยอาหารสดก็มีแต่ก็คือเป็นหนอนอัดเม็ดหนอนอบแห้งเนี่ยก็มีที่ร้านแกนะฮะ เนี่ยถุงละหกสิบบาทเองครับเพื่อนถ้าเลี้ยงชูก้า ตัวเดียวเนี่ยอยู่กันเป็นเดือนเลยฮะเนี่ย เนี่ยหรือไม่ก็เนี่ย อ่าเป็นเนย แข็งนมแข็งนะฮะให้กับชูก้าอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะฮะที่ร้านแก หรือไม่ก็จะเป็นอาหารพรีเมียมสำหรับเพื่อนๆ จะให้นกเนี่ยอย่างสติ๊กแบบอ่า ธัญพืชอัดเนี่ยก็มีนะฮะ เนี่ยยี่ห้อหลากหลายยี่ห้อเลยเพื่อนๆอยากได้ยี่ห้อแบบไหนหรือไม่ก็นี่ อันนี้ก็เหมาะกับอาหารเม็ดเหมือนกันนะครับเอาผลไม้อัดเม็ดเนี่ยอย่างนี้ก็ถุงละ ร้อยสี่สิบบาทนะฮะเพื่อนๆนี่ อย่างนี้ เนี่ยเพื่อนอย่างเนี้ยนกเขาชอบนะฮะไปแขวนที่รังนกเนี่ย เนี่ยให้อย่างเงี้ย พี่แบบนี้เท่าไหร่นะฮะพี่ แบบนี้
ไหน
เนี่ยเนี่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเองครับเพื่อนๆอันนี้เหมาะกับแขวนที่ที่รังนกเนี่ยมันเป็นเหมือนกับผลไม้อัดเม็ดแล้วก็ แล้วก็อ่าเป็น อันเนี้ยเป็นธัญพืชสิบสามชนิดมีนมมีเล็ดมีห้าสิบบาทเองครับเพื่อนๆอันนี้ไปแขวนเนี่ยนกชอบมากเลยนะฮะ นะครับนี่ที่ร้านเนยมีเยอะมากนะฮะแล้วก็นี่พวกอาหารเพื่อนๆที่ ที่อยากได้อาหารเนี่ยเม็ดทานตะวันแพ็คมาแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าเป็น ถุงละถุงละโลมากฮะ เนี่ย สวยๆแบบนี้เยอะๆแบบนี้เนี่ย เนี่ยที่ร้านแกเนี่ย นี่มีเป็นเป็น ผลไม้อัดเม็ดเยอะเลยอย่างนี้ถุงเท่าไหร่ครับพี่
สองร้อยครับหนึ่งโล
สองร้อยหนึ่งโลนะฮะนี่แพ็คอย่างนี้เลยอันนี้ควรไว้ติดบ้านนะเพื่อนๆที่เลี้ยงนก ไม่ว่าจะเป็นนกเอาเริ่มตั้งแต่ถ้าเม็ดใหญ่อย่างเงี้ยเป็นหมอ sun conure ขึ้นไปฮะ นี่ถ้าเป็นแบบเล็กอย่างเงี้ย เหมาะให้กับ เอ่อเหมาะให้กับ cockatiel ลงมาอันนี้ได้ทั้งอันนี้ถ้าใหญ่อย่างเงี้ยได้ sun conure green cheek ได้นะฮะเพื่อนๆแล้วก็นี่มี สิบสามชนิดเยอะเลยนะฮะ แล้วก็เนี่ยอันนี้กระปุกอย่างเงี้ยเล็กๆอย่างเงี้ย อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่มีนกแค่ ตัวเดียวหรือว่าสองตัวเนี่ยเหมาะเลยฮะเก็บไว้ติดบ้านอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฮะเพื่อนๆ เวลานี่คือวิตามินนะฮะ หน้าฝนอย่างเงี้ยฮะเพื่อนๆเหมาะเนี่ยผงสีชมพูเนี่ยเพิ่มแคลเซียมให้นะฮะ นี่ ให้เพื่อนดูเลย นะครับ เนี่ย แล้วก็เนี่ยเรามาฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับเอ่อตอนนี้มีเซลล์นะของเล่น เนี่ยเหมือนชิงช้าชิงช้าของ ของนกนี่นก sun conure เหมาะเลยนะฮะเนี่ยเซลล์ อ๋อ หนึ่งร้อยบาททุกชิ้นเลยครับเนี่ยเพื่อนๆดูฮะ เนี่ย นี่ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับกรงให้กับ กรงเที่ยวให้กับน้อง น้องหนูดอเมาส์อะไรเงี้ยโซนตรงนี้ถ้าเพื่อนๆมาเนี่ย น่าจะเป็น ทุกชิ้นร้อยบาทพี่ตรงนี้โซนตรงนี้ก็คือทุกชิ้นร้อยบาทใช่ไหมครับนี่เซลล์นี่ใกล้หมดแล้วเนี่ย
อนาคตข้างหน้าตรงนี้ก็เป็นลูกนก
อ่านี่แล้วก็เนี่ยที่ผมบอกเจอกันแน่ หลังหลังฝนนะฮะเนี่ยลูกนกจะมาตรงนี้เลยนะฮะเพื่อนๆแต่ตอนเนี้ยเพื่อนๆอยากได้อุปกรณ์เกี่ยวกับตกแต่งนกเนี่ยอย่างคอนลับเล็บเนี่ยอันนี้สำคัญให้กับนกนะฮะ เนี่ยนกเขาจะได้รับเล็บเขาเวลาเนี่ยมันเป็นกระดาษทรายฮะเนี่ยมีหลากหลายแบบเลยฮะในคอนเนี่ย เนี่ย นกเราอะถ้ามีคอนใหญ่ๆเหมาะกับเขาเนี่ยเขาก็จะมั่นคงในการยืนคอนนะฮะ เนี่ยอย่างอุปกรณ์ลับเล็บก็เหมือนกันนะเขาจะได้มีเล็บที่ไม่ไม่ยาวเกินไปแล้วก็นี่ นี่คือตู้ให้อาหารอย่างนกเล็กนะฮะเนี่ยถ้าตามป้ายเนี่ย สามร้อยแปดสิบ พี่ถ้าตามป้ายสามร้อยแปดสิบอันนี้เซลล์เหมือนกันเหรอ อ่าร้อยแปดสิบเองครับเพื่อนๆเนี่ยอันนี้คือเป็นให้อาหาร เอ่อตู้ให้อาหารนกเล็กนะฮะเพื่อนๆเนี่ย มีเยอะเลยตอนเนี้ย กำลังเหมือนเอาพูดง่ายๆที่ร้านพี่เนยเนี่ยกำลังปรับปรุงอยู่นะฮะเพื่อนๆผมก็แวะเวียนมาเรื่อยๆอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะ เนี่ยอย่างนี้ก็เป็นสายคล้องนะฮะ ร้อยเก้าสิบเองนะฮะเนี่ยอย่างนี้ก็ยาวหน่อย สองร้อยเก้าสิบเนี่ยฮะ เพื่อนมีหลากหลายอันนี้ก็สำคัญตอนที่ฝึก นกฝึกนกบินนะฮะคือใช้สายยาวอย่างนี้ได้นะครับคือป้องกันเราก็ยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับนกที่เราจะให้ฝึกบินเนาะถ้ามีสายยาวๆอย่างนี้ มันก็จะทำให้ทวงคือให้นกไม่ได้บินสูงมากแล้วก็เราถ้านกตกใจเราสามารถจะจะเซฟนกได้เพราะผมเคยเจอผมว่าประสบการณ์เองเลยฝึก call back นก green cheek เนี่ย เวลาฝึกอะพอกับฝึกกับเราได้พอเด็กๆละแวกบ้านมาเนี่ยเขาตกใจเนี่ยเขาบินหนีเลยแล้วเราไม่ทันเนี่ย มันจะทำให้นกอะบินไปไกล คือถ้านกไปอยู่บ้าน ใกล้ๆบ้านที่เขามีอาหารให้เลี้ยงดูดีก็ดีอะแต่ถ้าเขาไม่ได้ลงไปเนี่ยเขาหาอาหารไม่เป็นนะฮะเขาเขาเป็นลูกป้อนที่เราป้อนมา ผมก็จะใช้สายอย่างเงี้ยไว้ save ไว้ก่อนเนาะนี่ แล้วก็นี่มีพวก เอ่อเหมือนแบบชิงจงชิงช้าให้กับนกนะครับเนี่ยราคาเนี่ย อันเนี้ยสามร้อยเก้าสิบ เนี่ยฮะ นี่ลูกลูกบอลเนี่ย ลูกบอลตะกร้าหวายเนี่ย ให้นกเล่นเนี่ย แปดสิบบาทเองครับเพื่อนๆนี่มีเยอะมากเลยนะฮะหรือไม่ถ้าเพื่อนๆมีนกใหญ่ อยาก save อยากพวกอ่า African grey เนี่ยโซ่นี่ก็เป็น เหมาะสำหรับนกใหญ่นะฮะเนี่ย คือ ผมบอกไว้ก่อน คือมันไม่ใช่ว่าเราจะล่ามโซ่เขา แต่นกเนี่ย ต่อให้เราเลี้ยงลูกป้อนมาเนี่ย ถ้าเขาตกใจขึ้นมาเนี่ย เขาจะบินหนี บางทีก็จะไม่ลงกลับมาหาเราเนี่ย ซึ่งพอเขาบินหนีนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไร ดังนั้นเรา save ไว้ก่อนดีกว่าครับเพื่อนๆนี่ นะฮะ แล้วก็นี่ อันนี้สำคัญเลยเพื่อนๆบอกไว้ก่อนเนี่ย อันนี้เป็นที่หนีบอาหาร ถ้าผมใช้ผมก็จะใช้ไว้หนีบ ไอ้กระดองปลาหมึกฮะ อันเนี้ยสำคัญ บางทีเรา เลี้ยงนกแล้วก็เราใส่กระดองปลาหมึกเนี่ย บางทีอยู่ตรงพื้นกรงเนี่ย บางที นกเขา ขี้ใส่ ใส่กระดองปลาหมึกมันจะทำให้เสีย เพราะกระดองปลาหมึกก็หายากเนี่ย เราก็จะหนีบไว้ไก่นี้ เนี่ยฮะแปดสิบบาทเองครับเพื่อนๆนี่ให้เพื่อนดู แล้วก็นี่มีห่วงด้วยนะฮะ นี่ แล้วก็นี่ อันนี้น่ารักน่ารักสองร้อยเป็น โต๊ะ เหมือนใส่อาหารให้กับนกเราอะฮะสองร้อยเองฮะ มีเยอะนะครับ แล้วเนี่ยของกรงของอะไรเนี่ยมีหมดเลยนะฮะ อย่างนี้ก็นกหวีด อันนี้นกหวีดสำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับ สำหรับอ่าเราเลี้ยงนกฝึกนกไว้ call back เนี่ย คือจะใช้เสียงนกหวีดเป็นเป็นเสียงเพื่อให้เขาจำได้ว่าต้องกลับมาอะไรเงี้ยนี่ หรือไม่ถ้าเพื่อนๆอยากเลี้ยงนกไว้ฝึกโชว์รถเข็นอย่างนี้ก็เพิ่ม สมรรถภาพให้กับนกเราได้นะเนี่ยรถเข็นให้เขาเข็นทำตามคำสั่งเรานะฮะ เนี่ยมีเยอะเลยนะฮะ ร้านพี่เนยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมมาเนี่ยของ คือร้านแกเนี่ยจะมีของครบเลย ผมไม่ต้องไปไหนเลยครับ เวลาผมมาที่จตุจักรนะ เนี่ยเนี่ย คอนเนี่ยอย่างที่บอกคอน คอนรับเล็บเนี่ยสวยๆ สองร้อยยี่สิบเองครับนี่เพื่อน เนี่ยหรือไม่ก็คอนที่ไว้สำหรับเกาะ เวลาเล่นกับเขาข้างนอกนะฮะเนี่ยอันนี้ก็ร้อยห้าสิบเป็นทั้งคอน ยืนวางบนโต๊ะแล้วก็คอนรับเล็บด้วยครับ นี่ฮะ แล้วก็นี่ให้เพื่อนๆดู นี่ พวก กระปุกน้ำ นี่เหมาะเลยนะฮะผมเนี่ย จะใช้กระปุกน้ำแบบนี้ให้กับนกนะฮะคือหนึ่งน้ำที่เราให้เนี่ย จะไม่สกปรกเพราะบางทีนกเราชอบมาเล่นน้ำแล้วก็เอาเศษอาหารหย่อนไปนะถ้าเราใส่ใส่ถ้วยแบบปกติเขาก็จะ เอาอาหารมาหย่อนแล้วก็ทำให้น้ำสกปรกซึ่งพอน้ำสกปรกเนี่ย ถ้าเราไม่ไม่ไม่เปลี่ยนทุกวันหรือว่า ปล่อยให้ค้างคืนเนี่ยมันจะทำให้นกเรากินน้ำแล้วท้องเสีย เราก็ใช้แบบนี้ดีกว่า เนี่ยมันจะเซฟมันจะทำให้น้ำสะอาดด้วยนะฮะอันนี้นี้เป็นได้ทั้งอุปกรณ์สำหรับให้น้ำหนูชูก้าด้วยนะฮะเพื่อนๆนี่ แล้วก็นี่มีครบเลยนะครับแล้วก็นี่สำหรับมือใหม่ผมบอกไว้ก่อนตัวเครื่องมือเช็คความร้อนของอาหาร นี่ร้อยแปดสิบเองฮะคือเวลาเราจะป้อนลูกนก อ่าลูกนก ป้อนลูกนกลูกอ่าใหม่ๆเนี่ยบางทีเราต้องดูอุณหภูมิในอาหารด้วยนะครับคือหนึ่งมันต้องเป็นน้ำร้อน ร้อนร้อน ร้อนได้ประมาณหนึ่งแต่มันไม่ควรร้อนมากก็คือให้อยู่ประมาณสามสิบเจ็ดองศา ทีเนี้ยเราจะรู้ได้ไงสามสิบเจ็ดองศาเนี่ยไอตัวนี้แหละเป็นตัว ช่วยเรานะฮะเพราะถ้าเราป้อนแบบร้อนๆเกินไปมันจะทำให้ลูกนกที่เราป้อนเนี่ย คือว่าเขากินของร้อนเนี่ยกระเพาะพักของเขาอาจจะ อันตรายก็ได้นะฮะเพื่อนๆนี่ มีเยอะเลยนะฮะ นี่สวยๆมีนกหวีดแปลกๆสวยๆเลยนะฮะเนี่ย นี่ เนี่ยมีคอนมีของเล่นเยอะนะครับคือมาที่ร้านเนี่ยเราสามารถซื้อของเล่นให้กับนกเราเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ เนี่ยฮะ นี่มีทั้งลูกบอลอะไรอย่างเงี้ย นี่ ทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ย ให้เพื่อนๆดู นี่ก็ตู้เนี่ยมาดูของเล่นแปลกๆผมขออนุญาต อะไรเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ยตกแต่งกรงสวยมากเลยนะฮะเพื่อนๆหรือไม่ก็มีเนี่ยบันไดให้นกฝึกให้นกเล่นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใส่กรงก็ได้เราทำแท่นสวยๆให้ นก ให้นกเขาได้ฝึกเนี่ยอย่างนี่ห่วงเนี่ยห่วงแบบเนี้ย ห่วง เราก็ให้เอาออกแล้วก็ให้นกฝึกให้นกจับใส่ในในเนี่ยเนี่ยหกสิบบาทเองครับเพื่อนๆสวยๆเราก็ไปดัดแปลงนะครับนอกนั้นก็ของแกก็จะมีอาหารเป็นถุงนอกจาก นอกจากเป็นอ่าสำหรับแบ่งเนี่ยถ้าเราแบบเยอะๆเราเรามีนกเยอะๆก็มาซื้อแบบนี้ก็ได้นะฮะหลากหลายราคาเริ่มต้นที่ห้าร้อยนะ มีหลากหลายยี่ห้อเลยนะฮะ แล้วก็นี่ อ่า ผลไม้อัดเม็ดก็มีหลากหลายยี่ห้อแล้ว นี่ ให้เพื่อนดูเลยนะฮะ อย่างนี้ นะฮะ นี่ และนอกนั้นอ่ะเพื่อนๆที่อยากได้เป็น อันนี้เป็นตู้กบลูกนกใช่ไหมครับพี่ นี่ ราคา สองพันแปดเอง มีนะฮะเพื่อนๆนะฮะก็เนี่ย นี่คือสินค้าที่ร้านพี่เนยนะฮะ คือ ผมจะมาอัปเดตราคาเรื่อยๆนะฮะคือต่อต่อให้เป็นยังไง อ่าต่อให้ร้าน ไม่มีนกผมก็จะมาดูว่าอ่าที่ร้านเขามีอะไรบ้าง และก็เพื่อนๆที่รอลูกนกเนี่ย ผมบอกไว้ก่อนเลย เจอกันหลังฝนนี้นะฮะ นี่คือ ร้านของ เนยอาเนยนะครับ อยู่จตุจักรนะฮะ เนี่ยผมให้ดูสภาพเลย มีของเยอะเลยนะฮะ เนี่ยฮะ แล้วเพื่อนๆก็ ขอจบการอัปเดตราคาเพียงเท่านี้นะฮะวันนี้ก็ไม่ได้อัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงนะแต่อัปเดตอุปกรณ์ สัตว์เลี้ยงที่อ่าที่ร้านเนยนะฮะอยู่ตรงข้ามประตูสี่ jjmall ก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูสินค้าได้นะฮะแล้วก็อย่างที่พี่เขาบอกก็คือหลัง หลังอ่าน่าจะปีใหม่ขึ้นไปแล้วคือหลังฝนเนี่ยเราดูฝนไปเดี๋ยวจะเจอนกที่ร้านเนยนะ ก็ เหมือนเดิมฝากกดติดตามกด subscribe คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ